สวัสดีครับผม วันนี้เนื้อย่างครับ เป็นเสือร้องไห้ครับ ก็จะเหนียวหน่อยนะครับ เสือร้องไห้ครับ มีเด็ดสุดเลยนะครับ ขั่วตับนะครับ ที่มีหัวดีนะครับ เป็นเขาเรียกเป็นปุ๊กเนาะ ปุ๊กหัวดีนะครับผม เอาดีมาต้มเรียบร้อยแล้วครับ ใส่น้ำจิ้มขมเมื่อกี้แล้วครับ นี่เราจะเอาไปย่างกันครับผม ไปย่างเนื้อกันครับ ก่อไฟครับผมย่างเนื้อหอมๆครับ ย่างเนื้อไฟถ่านนี่เป็นอะไรที่แบบหอมที่สุดแล้วครับ ไฟแดงได้ที่แล้วครับ แต่ก็แรงเอาเรื่องอยู่นะครับไฟอ่ะ น่าจะอร่อยนะครับ ดูจากสีเนื้อนะครับ และก็คงเหนียวเหมือนเดิมครับผม เพราะเป็นเสือร้องไห้ครับ บรรยากาศเข้าหนาวพอดีครับ ก่อไฟปิ้งเนื้อนะครับ ย่างเนื้อก็ได้ความอบอุ่นนะครับ หอมกลิ่นเนื้อย่างด้วยครับผม อันนี้ตัวเด็ดเลยนะครับ เนี่ยขมนะครับ ตอนนี้มันเริ่มตกแล้วครับ ดูไฟครับ ดูภาพของมันนะครับ เดี๋ยวกลับพลิกก่อนนะครับผม เราจะไม่เอาสุกมากแล้วครับ เอาพอฉ่ำๆมีเดียมแรก็พอนะครับ ตับก็เอาหวานๆนะครับ หนึ่งชิ้นกับตับได้ที่แล้วครับผม เดี๋ยวเราไปซอยกันครับ ชุดที่สองครับ เอาขึ้นครับ ไฟเริ่มอ่อนแล้วครับ ถ่านก็ใกล้จะหมดแล้วด้วย ลืมซื้อถ่านมา ก็เอาสุกบ้างไม่สุกบ้างแล้วครับ งานนี้นะครับ ดูมันแตกครับผม โอ้โห วางมือไม่ได้เลยนะครับ ใจก็ อยากจะถ่ายให้ชมเยอะๆครับ แต่ไม่ทันครับ ไฟแรงมาก ตัดไปก่อนนะครับ เดี๋ยว พลิกเนื้อแป๊บหนึ่ง ก็ต้องมีบ้างครับ ไฟแรงครับ ไหม้นิดหน่อยครับผม ขั่วตับครับ ปุกหัวดี โอ้โห หวานๆแล้วครับงานนี้ครับ มีทั้งขม ทั้งหวาน คละเคล้ากันไปครับผม น่าทานมากๆครับ นี่เสือร้องไห้ครับ จะเหนียวหน่อย เหนียวหนึบๆ นะครับ ทานข้าวกันครับผม ก็ขอขอบคุณทุกๆท่านนะครับ ที่เข้ามาติดตามรับชมนะครับ ขอทานข้าวก่อนนะครับผม สวัสดีครับ